แต่แล้วเปลี่ยนลองเปลี่ยนนั้นมาปุ๊บเนี่ยเอาเนี่ยแบบด่าไว้ชาติชั่ว อย่างเงี้ยตอนแรกเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
แต่ถ้าเราจะด่าคุณหมอว่าไอ้ชาติชั่ว นั่นหมายถึงเรามีเหตุอันควรที่จะต้องด่าหมอว่าไอ้ชาติชั่วไอ้ชาติหมาไอ้สัตว์นรกถูกไหมคะ
อันนั้นก็ได้ไงก็คือบอกว่า
เหตุมัน
ถ้าเกิดว่ามันมีเหตุอันควรเนี่ยแล้วก็คนที่ถูกกระทำเนี่ยเขาอยากจะฟ้องกลับเขาก็ไปฟ้องได้แล้วให้มีบุคคลที่สามหรือศาลเนี่ยตัดสิน
ไม่นั่นคนละประเด็นแล้วค่ะประเด็น
นี่ที่ผมใส่ยกตัวอย่างให้ผม
ไม่ คือเดี๋ยวต้องแยกประเด็นนะคะอันนั้นคือคนละประเด็นแล้วค่ะ
ไป
ควรที่จะต้องด่าแต่กรณีของท่านเนี่ยท่านอยู่สูงมากเราจะไม่แตะต้องกับท่านท่านอยู่เหนือทุกอย่างแล้วแต่
ฮะ แล้ว ถ้ามีคนแตะ
แล้วทำไม
ถ้าเอาม .112
ไม่
ท่านมาทำไม
เนี่ยถือว่าฉุดท่านลงมาถูกไหมล่ะคะ
แล้วถ้ามีคนแตะจะทำไงถ้าไม่ม .112
ท่าน นั่นน่ะสิ
หมายความว่าไงคะ
ใน
ถ้ามีคุณบอกว่าท่านอยู่สูงมากคงไม่มีใครแตะหรอก
ฉันไม่แตะแต่ถ้าไม่มี112 เนี่ย
แต่มันมีคนแตะละครับ
แล้วพี่ไปแตะท่านแล้วจะเอายังไงดี
แล้วเราจะไปแตะท่านทำไมล่ะ
มัน
หมอตอบไม่ได้หมอเดินหนีเลยหมอไม่เคลียร์112 หมอจะคุยอะไร
ไม่ใช่ คือต้องเข้าใจให้ตรงประเด็น